สุดยอดระบบฮาเร็มสุดเทพ ใครอยากอ่านก่อนใครนะครับ ไปอ่านได้นะครับที่เพจแปลไปอ่านไปครับ ทำไมเป็นฉันแล้วมันทำไม ในใจนายมันมีแค่หลิวหลางหรือยังไง ขอโทษด้วย ในหัวใจของฉันมีแค่หลางเอ๋อคนเดียวเท่านั้น นาย ชายคนนั้นไม่เคยมีเธออยู่ในหัวใจ เธอคือผู้บังคับบัญชาของพระเจ้าและเป็นศัตรูของเขานะ ตัดใจซะเถอะนะ อย่าลืมว่าเขาคือศัตรูหลีชวน ทุกคนคาดหวังกับเธออยู่นะ ถ้าเธอกลับไปหาพระเจ้า เธอจะไม่ได้ถูกลงโทษและจะได้รับการสนับสนุนด้วย ฉันจะไปกับนาย เธอไม่ได้รับความไว้วางใจจากเขาหรอ งั้นก็จงไปกำจัดมันทิ้งซะ ครับ ค่ะ เข้าไปทำเป็นช่วยมันและใช้โอกาสนี้ในการฆ่ามันซะ อ้า ไม่ ฉันทำไม่ได้ นี่เธอคิดจะทรยศต่อพระเจ้าหรืองั้นเหรอ เธอกล้าหักหลังฉันงั้นเหรอ ไม่ ขอบคุณที่ช่วยชีวิตฉันนะ ทั้งหมดที่ฉันทำได้คือช่วยชีวิตเขา ตอนนี้วิธีที่จะช่วยเขาคือต้องใช้ชีวิตของเธอแลกมาเท่านั้น จากนั้นเราจะหนีไปด้วยกัน รีบส่งมาเร็ว ไม่ ถ้าเธอตายไป ฉันจะอยู่ไปเพื่ออะไร เร็ว ว้าย อะไรกัน นี่คุณจะทำอะไรกันนะ ปกป้องเธอ ฉันจะไม่ยอมให้เธอทำอะไรโง่ๆ ไม่ แก คนทรยศ เธอกล้าทรยศต่อพระเจ้า เธอจะต้องโดนลงโทษอย่างแสนสาหัส และจะต้องโดนลงโทษด้วยลาวา และแส้หนามเป็นเวลาหนึ่งร้อยปี ถ้าอยากจะเกลียดก็ไปเกลียดผู้ชายคนนั้นซะเถอะนะ เมื่อกี้คือความทรงจำในอดีตชาติของฉันเหรอ นั่นไม่ใช่ฉันใช่ไหม นายมีภารกิจของนายอยู่นะ นายจำได้ทั้งหมดแล้วหรือยัง เจ้าคนเลว ถ้าแกไม่ผลักฉันออกมาจากที่นั่น ฉันคงไม่ต้องถูกลงโทษ แกจะต้องชดใช้ในความเจ็บปวดตลอดหนึ่งร้อยปีของฉันทั้งหมด เดี๋ยวก่อน ขอโทษสำหรับความทรมานหนึ่งร้อยปีของเธอ ฉันสมควรตาย แต่ถ้าหากเธอยอมให้อภัย ได้โปรดขอให้โอกาสฉันได้แก้ตัวด้วยเถอะ นาย นายพูดอะไรนะ ไม่ต้องมาพูดคำหวานๆเลย นายจะต้องตาย ฉันก็ตายไปแล้วครั้งหนึ่ง นี่นะ เธออยากให้ฉันตายอีกเหรอ เธอไม่อยากให้ฉันมีชีวิตอยู่งั้นเหรอ ฉันจะช่วยเธอกำจัดเจ้านั่นเอง และจะคืนอิสรภาพให้เธอ นายกำลังโกหกฉัน ความคืบหน้าภารกิจ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นายจะทำไงต่อล่ะ เธออยากจะฆ่านายเต็มทีเลยนะ จะให้ฉันทำไงฟะ ฉันก็ต้องตามน้ำไปก่อนตอนนี้แหละนะ หืม ลงยูชวง มีอะไรก็มาลงที่ฉันดีกว่า ชีเวยจับตัวเธอไว้สิ ฉันรู้ว่าแกน่ะโกหกฉัน เดี๋ยวก่อน ฉันไม่ได้โกหกเธอนะ ฉันพูดจากใจเลยนะ ฉันจะพาเธอกลับไป วันนี้ฉันประมาทไป ครั้งหน้าแกได้ตายแน่ เชียชิเวย เฮ้ จะรีบไปไหนกันเล่า เฮ้อ ความทรงจำในชาติก่อนนั่น ฉันเห็นอาจารย์อยู่ในนั้นด้วย และความสัมพันธ์ของฉันกับอาจารย์ก็ หลินหลาง เรามารื้อฟื้นความสัมพันธ์ของเราในชีวิตก่อนกันเถอะ ไอ้คนลามก คิดจะทำอะไรนะ เออ ตอนนี้คงถึงเวลาแล้วที่ฉันจะบอกให้พวกเธอทั้งสองคนได้รู้ เชียฉางกง ผู้ฆ่าเทพเจ้าที่โด่งดังไปทั่วเมื่อหนึ่งร้อยปีก่อน จริงๆแล้วคือนายในชาติก่อน ชีวิตก่อนผมสุดยอดขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ย อะไรนะ เมื่อหนึ่งร้อยปีก่อนได้มีเทพเจ้าถือกำเนิดขึ้นมา และเขาคิดว่าไม่ควรมีมนุษย์อยู่บนโลก มนุษย์นั้นใช้สงครามซึ่งนำมาด้วยการเข่นฆ่า ความอดอยากและภัยพิบัติต่างๆ แต่ก็ยังคงจะอ้อนวอนขอพรต่อพระเจ้าอย่างไร้ยางอาย ขอความเจริญรุ่งเรือง ขอความเป็นอมตะ พระเจ้าคิดว่าโลกใบนี้กำลังป่วยและมนุษย์นั้นคือเชื้อโรค เขาต้องการจะกำจัดมนุษย์ทั้งหมด เพื่อจะเริ่มต้นโลกใหม่อีกครั้ง โดยอ้างว่าเป็นการชำระล้าง แต่แท้จริงแล้วมันคือการฆ่าทิ้ง โดยสั่งให้ราชามังกรและปีศาจบุกทำลายโลก ในขณะเดียวกันกับพวกเทพก็ได้รับคำสั่งจากพระเจ้า หลังจากได้รับคำสั่ง นิกายที่ได้รับการฝึกฝน เดินทางไปยังโลกมนุษย์ เพื่อหาเด็กที่มีรากฐาน และพาพวกเขากลับมาฝึกฝนที่สวรรค์ ฉันทนไม่ได้จริงๆ ที่จะทนอยู่อย่างนั้น แต่ไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากหนี จากนั้นฉันก็วิ่งหนีจนไปพบเข้ากับชายคนหนึ่ง เขาไม่มีรากฐานการบ่มเพาะ แต่เขากลับเอาชนะได้อย่างน่าประหลาด ราวกับว่าเขาไม่ใช่คนจากโลกใบนี้ เทพเจ้ายังสั่งให้ฆ่ามนุษย์อย่างต่อเนื่อง ความอื้อฉาวนี้ดังไปทั่วโลก จนมาถึงการต่อสู้ครั้งสุดท้าย ทั้งปีศาจและเทพเจ้าเข้าต่อสู้กัน จากนั้นก็ได้บทสรุป การเข่นฆ่ามนุษย์หยุดลงทั้งอาณาจักรปีศาจและพระเจ้า ต่างก็ได้รับความเสียหายอย่างมาก แม้ว่าชางกงจะเกือบตาย แต่ก็ได้ตงหยูชวงช่วยชีวิตเขาเอาไว้ ฉันซ่อนตัวอยู่ในดินแดนแห่งความลับ และใช้ตะเกียงแห่งการฟื้นคืนชีพ เพื่อหล่อเลี้ยงจิตวิญญาณเป็นเวลาหนึ่งร้อยปีจนกระทั่ง สิบกว่าปีก่อน ฉันนำมันใส่ในท้องของนางเชียและกลับมาเกิดใหม่เป็นคุณในตอนนี้ เชียกงมีวิญญาณเป็นเจ้าของร่างนี้ และฉันได้เข้ามาอยู่ในร่างนี้อีกทีหนึ่ง แสดงว่าเชียกงตายแล้วหลังจากที่เขากลับมาเกิดใหม่งั้นเหรอ แต่ดูจากที่ฉันได้สัมผัสมาทั้งหมดก็น่าจะใช่นะ ฉันเป็นใครและกำลังอยู่ที่ไหนกันเนี่ย ไม่รู้เหมือนกัน ไว้ฉันจะไปตรวจสอบให้ทีหลังนะ ชีเวย นายไม่ต้องแบกรับภาระอะไรหรอกนะ เรื่องนี้เราต้องคิดกันอีกยาว อาจารย์อาการบาดเจ็บของคุณเป็นไงบ้าง ไม่ต้องเป็นห่วง เห็นได้ชัดว่าอาการของเธอเริ่มแย่ลง เธอแค่พูดเพื่อที่จะให้ฉันสบายใจเท่านั้นสินะ พวกเขากลับมากันแล้วล่ะ ท่านเจ้าหูเขาเกิดอะไรขึ้นกัน โปรดเรียกผู้อาวุโสทุกคนมาประชุมด้วย เรามีเรื่องสำคัญ พี่ชีเวยคนร้ายพวกนั้นเป็นไงบ้าง ฮ่าฮ่าฮ่าแน่นอนว่าพี่จัดการมันหมดแล้ว หลิงจิ๋วเธอรู้ไหมที่นี่เราสามารถจะหาอะไรมากินได้บ้างนะ แกะ ฉันต้องการอาหารที่กินแล้วช่วยรักษาอาการบาดเจ็บทางรากฐานระยะยาวนะ เธอพอจะรู้เรื่องพวกนี้บ้างไหม พอดีฉันต้องการมันเร็วที่สุดนะ ขอหนูนึกดูก่อนนะ ใช่แล้วแก่นแท้พันปีไงล่ะ ตอนที่ยังเด็กเคยได้ยินแม่พูดว่ามันถูกซ่อนเอาไว้ในยมโลกน่ะ ได้ยินว่ามันได้รับการปกป้องโดยราชามังกร แถมที่นั่นยังอันตรายมากอีกด้วย ขอบใจนะ แก่นแท้พันปีงั้นเหรอ แล้วก็จบตอนนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดติดตามไปด้วยนะครับ